มันมีซ้ำสี่ลัก ลักถ่ายสุดแต่ที่กูนั่นคือผู้ที่ผู้เชื้อใช่ไหม แต่แต่แกจะพูดแนวไหนแต่มันมันพวกมันผู้เชื้อเนื้อตกอยู่แล้ว ทีเดียวลุดเลย อย่าดึงอย่าใส่ ดูตะเกียงนะครับผมใส่ใส่ก้อนนะครับใส่ฐานนี้ก้อนนะครับใส่ขาลักกลาง ลักกลางเบื่อตรงนี้ นี่ลักอู้ นี่ลักอู้ลักอู้เขาเกี่ยวนี้นี่ใส่พอใส่อยู่แบบนี้ นี่นี่นะ สถานีเลยนะ ถึงเวลาเวลาแทงนะครับผมนี่คือว่ากิ่งเลียน ฐานนี้เป็นตาข้าวนะครับผมตาตาข้อเนี่ยเดี๋ยวเราดูตาตาข้อนี่ตาข้อนี่เป็นตาข้าวทางข้าวกับมัน นะเป็นทางข้าวซึ่งฐานนี้เป็นตาอ้อมันจะวนมาทางนี้ครับผมวนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้ดูแล้วครับผมมันจะเข้ามันจะแทงช้าๆอะไรก็นะครับผมมันจะเข้าฐานนี้ เนี่ยจะเข้าฐานนี้แล้วก็ดึงกลับเลย เห็นไหมพอกลับดึงกลับแถวเลยทางนี้คราวนี้เป็นแถวครับผมแตะดังพลกเลยนะ พลุดไปเลย ถึงแต่ว่าครั้งแรกเราแทงดูนะ พ้นแรกเราฮัดแทง ฮัดแทงมันเลยฮัดชายฮัดชายห่านมันเลย ฮัดชายห่านเราต้องแทงท้าแทงแทงแทงฐานนี้นะครับผม แทงฐานนี้คือแทงฐานนี้ นี่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งแก่คอเนี่ยคือตำแหน่งข้าวครบ อ่าผ่านนี้ผ่านลง นะจังหวะว่าเราฮัดแทงกลางเละเนี่ยแทงฐานนี้ก่อนแต่ถ้าแทงฐานนี้จับแล้วทีหลังเราแทงฐานนี้ก็ได้ ใช่ไหม ถึงการพูดเชื้อนะคนคนคนผู้อันรู้เลยว่าผู้ฐานไหน คือหลักการหลักการคือหลักการคือการแทงกลางเละ แทงกลางเละคือเนี่ยเชื้อนะระหว่างเชื้อกับไส้ เราจับเห็นไหม คือไอ้ที่คูณมันอยู่นี่เลย อ่าแทงนี่แทงตาเละตารอดแทงดึงกลับเลย นี่ลงนี่เลยครับเห็นไหม นี่เห็นไหมมาเราแล้ว นะเห็นยังอ่ะถ้าเกิดเด็กก่อนนี่เดี๋ยวว่ามันหลุดออกจากกัน เราแทงเราหลุดออกจากกันแล้ววันนี้ เรามันหลุดลงกว่าเรามีก๊อกซ่องนี่ตะข้อ ตะข้อมันมีอยู่แล้ว เราเกี่ยวมาได้เลยครับผมเราไม่ต้องกลัวว่าเรากลับมาแทงไหม ไม่ต้องแทงรอบร่อง
นั่นถูกต้องเอ
ใช่ไหมเพราะว่า
อไม่มีตะขอไว้ให้เรียบร้อย
มีตะข้อมาเรียบร้อยเลยอ่ะ
อืมนี่แหละ
เลยดี อ่า ซึ่งเราต้องหัดแทงเพราะว่าเราเราต้องหัดแทงช่วงคนหัดแทงกลางแรกคือต้องฐานนี้ก่อนเลย ฐานนี้ก่อนเลย ฐานนี้ก่อนเลยปึ๊ดๆเลยนี่ตาขาวแทงปั๊บดิกเลยอ่าอันนี้แกผลักลงเลยดีก็แทะปั๊บอืมแล้วลุดตัวนี้เราก็เออลุดข้อเลย
ข้อเลย
อ่าแล้วลุดนี่นี่นี่ขาลุด
อืม
เห็นไหม นี่คือลุดคือเราลุดจากกัน แต่บางคนหัดแทงมันก็ลุดอยู่แล้ว
มาตาตาว่าถาฮัดนี่มันคือคือมันมันมันรุดแต่ตาตาตายื่นขึ้นต้นแล้วมันไม่รุด
อ่า มันไม่ลุด
มันไม่เอออันนี้แล้ว
อืม
ครับลูกตาฮัดมันมันจะรุด
เห็นไหม นี่เห็นไหม
บางทีก็ไม่รุด
นั่น นะ
แต่ว่า เออมันไม่รุด
เมื่อเอาเมจิกมากัน